วันนี้ Love at First Bike พามาดูพุทธมณฑล พาเสือสูงมา ทดสอบจักรยานใหม่ เสือลูกออดวันนี้นำ ขบวนของ Love at First Bike กำลังตามกันมาอยู่ติดๆ เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าไปอยู่ไหนกันแล้ว เสือเอ๋เป็นไงบ้างวันนี้ เสือสูงโอเคไหม
โอ้ยเจ็บตูด
มีเสือสูงมา
หัดขี่ค่ะ วันนี้เป็นดาราหน้ากล้อง ดีไม่มีใครถ่ายรูปตามน้อง
เสือสูงเป็นไงโอเคไหม
โอ้ยตูดเขียว
<laughs>
พรุ่งนี้สะโพกสงสัยข้าง
ตามมาด้วยเสือแต๋ว เสือเจ๊แต๋วกับเสือน้องอ๋อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเฮ้ยเดี๋ยวตามไป
เป็น Love at First Bike พาเสือสูงมา หัดขับจักรยานในพุทธมณฑลก่อนจะออกถนน วันนี้เสือน้องอ๋อยเต็มที่ สู้ตาย
บอกว่าเก่งขึ้นเยอะเลย ตรงๆไม่แล้วบอกว่าต้อง